เมื่อวานนี้เนี่ยประเด็นหนึ่งที่เรารายงานไปก็ก็ให้กำลังใจนะครับสำหรับนักเรียนคนหนึ่งที่ไปสอบติดคณะเภสัชศาสตร์
ค่ะ
มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะฮะอายุแค่ สิบเก้า เท่านั้นเอง แต่ปรากฏว่าไปติดตรงที่ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล แล้วไปเจอสารเมทแอมเฟตามีนในปัสสาวะทำให้ไม่สามารถออกไปรับรองการตรวจสุขภาพได้ ก็เป็นเรื่องเป็นราว คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่สบายใจบอกจู่ๆเนี่ยไปเจอสารตั้งต้นยาบ้าแบบนี้ได้ยังไงในร่างกาย ล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับมีผลการตรวจเลือดและปัสสาวะรอบที่สองออกมา ไม่เจอสารเสพติดในร่างกายแล้วนะครับพ่อแม่โล่งอกทันทีนะครับตัวน้องเองก็โล่งอกเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เขาบอกว่าไปไหนมาไหนเนี่ยกับลูกตลอดเวลา
ค่ะ
มุมมองของทางด้านเภสัชกรวีรชัยนนวชัยนะครับซึ่งเป็นรองเลขาธิการอย.บอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เขามีการขออนุญาตกับทางอย.อย่างถูกต้อง แล้วก็ไม่มีส่วนประกอบของเมทแอมเฟตามีนแน่นอน แต่ยังไงก็ตามเดี๋ยวเขาจะส่งตัวอย่างที่น้องคนนี้ทานเข้าไปไปตรวจพิสูจน์อีกรอบหนึ่งที่โคราชจังหวัดนครราชสีมา